ถึกน้อยบักถึกเท่ากำลังใหญ่บักถึกเท่า
โอ้ได้อยู่หมองได้หมองดีหมูกินกระดูกแห่นกระดูกเอาตัวนั้นก็ได้คือกัน อ่องป่องแอ่งแป้งอยู่
เดี๋ยวก็แมบอีกเงื่อเดี๋ยวก็แมบอีกปล่อยลูกกินเงี้ยไปนะ ไปไปพักกันได้พุ่นไป ได้กินเงี้ยเราบ่ไปจากเฮาเด้บ่มีย่านเฮาเด้บัดนี้ ไกลคือกัน
มันอ่องป่องแอ่งแป้งอยู่ท้อง
เออ
พากันอิ่มหนาวอยู่บ่อาบดอกน้ำนะ นะ บัวขาวไปแสกบัวขาว คนน่ะท้องนะ
แม่นไปขี่นะแม่นไป
มันหนาววะ บูได้กระดูก
นี่ไปเหี่ยวแม่ไปกวน
นี่เราจะไปกลัวไปใส่นั่นหมด
แน่แน่แน่
ใส่หน้านี่เหรอ
บัวขาวไปใส่
บัวขาวเห็น
นี่เดี๋ยวบัวขาวคน
มันนอนไปแล้ว
ง่วงง่วงอยู่นี่เด็
อืม
มันกินนี่อย่าง
เออแปดเทียวยัวอันคุณกำลังเป็นบ่าวคุณนะเป็นบ่าวเป็นสาว
แม่นเป็นสาวแล้วนะนะ ตัวนั้นนะ
กำลังเป็นมัน
เป็นสาวแล้ว
บอสปีนี้ตัวผู้ตัวหนึ่งเนี่ยสีเทาน่ะ
ว่ามีดอก
บอสตัวผู้ตัวหนึ่ง
มีอยู่บ่
เออมันเป็นไก่เนี้ย
บ่าวขาวบ่าวสาวบ่นั่น
บ่าวบ่าวสาวน่ะมันกำลังเป็นบ่าวสาว
เอาเอา
ที่แรกเพิ่นว่าที่เอานั่นละเพิ่นว่าที่เอาบักผูเท้าไป
ใส่บัวขาวนะ
ไปอีกเขาว่าบอพอแล้วพอแล้ว
อยู่หันหลานี่เด้มันอิ่มแล้วนะมันจะไปกินหยังเนาะ มันอิ่มก็ได้
เบ้ยบัวขาวใหญ่กว่าหมู
ของเองเป้งอยู่คุณน่ะคุณน่ะ
เพิ่นนี่ว่าออกจากกันนะนั่นแหละเพิ่นนี่ว่าจะออกจากเลี้ยตัวนี้ได้กระดูกนอนในมุ้งใต้ค้างเลย
อ่างเลย
โอ้นอนพิงแดด บ่
คือจังหัวจะแล่นกุนกุนหาเฮานี่แหละ
นอนพิงแดดนะนอนพิงแดดมันหนาวบ่ลูก
มากก็เล่นใส่เฮาหวะ
เอ้ยหนาว ลาหนาวติ บ่นอนพิงแดดโอ้นี่น้อยเอา เอาบ
มันจะขวูมทางไปเด้อ
เอายาใส่นั่นแล้วสิเป็นไง
อ๋อ
งามขวมทางเด้อ
อ๋อคุณนอนออกมา
มันขวมทางไปคุณก็ไปหน้าถกแม่ล่ำน่ะแล้วอหย่างล่ะ
เอ้ย เอ้ย
ห้วยบ่ได้บ่แม่นนี่เนาะ มันห้วยอยู่บ่นั่นหรือตามไปทาง
อันนั้นเล่นอันนั้นเล่น
นาเขาบอก
มีไหม
อันนั้น
เออแล้วก็เดี๋ยวผมจะตัว
อันนั้นตากแดดมันหนาว
แม่นบ่เข็มมีกล้วยบ่
นอนตากแดดมันหนาว
อยู่หน้าเยลับอีก
จังวะ
มีกล้วยอยู่บ่ผู้ตาดีนะ
ที่ใส่นะยาลาดบังเลย
หน้าเยลับก็ให้เดือนตัว
อันนั้นตากแดดอันนั้นตากแดด
บ่มีบ่มีหยังจะอัน
แค่แค่แค่
อันนั้นตากแดดอันนั้นตากแดดอิ่มเลยติ
มีแต่กันแท้เขากันแท้
อิ่มล่ะบ่ว้าอิ่มแล้ว อาจับมือหน่อย จับมือหน่อยหน่อย
กล้วยไข่มีกล้วยแต่เนี่ยครับ
จับมือหน่อย พุ่นนะ
ยายไพ่น่ะมันซื้อ
นอนตากแดดดิ
ง้อมาเศร้า
มันหนาวบ่ลูกโอ
เอาเอาง้มาหมู่บ้าน
ยพุ่นนะ
ยายไพ่น่ะ
โอ้ยเป็นตาสังคัก
หมื่นห้าตัวเดียว
โอ้แสดงว่ามันขึ้นแล้วนี่เนาะ
หมื่นห้าตัวเดียวอัน
แพงซื้อมันแพงขายมัน
น้องน้องชายเพิ่นก็ไปซื้อมา
ซื้อมันแพงขาย
หูหูตันตาสัง
ซื้อมันแพงขายซื้อเขาแพงแพงขายเขาน่ะ
บ่ขาว บ่ขาวมอมแมม
หมื่นห้ามาได้สองมือออกลูก
เอา
ดีครับนะลิ้นเนาะค่ะ แม่ยายอยู่บ่บ่ยายเป็นไหน ไปเอามาเดี๋ยวสองสามมือไปเอามาเอามาน้ำน้องน้องไปซื้อมาให้
นอนตากแดดนอนพึ่งแดดมันหนาว
ซื้อเสื่องมาเช้าถามเล่าจะ ว่าตลาดตลาดขั้นเตยเนี่ย มือใดแล้วว่าวันศุกร์ตัวน่ะลิ้นมาแม่นวันอาทิตย์เด้ วันอาทิตย์นั่นคืออยู่บ้านน้องแง่เขายุบแล้วบ้านน้องแง่